เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ fkumkrong TV วันนี้กลับมาอยู่เกม Digimon Saga EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> ถ้าจำไม่ผิดน่าจะที่ 5 แล้วนะ ก็ขออภัยด้วยถ้าผมลืมหรือพูดผิดไปนะ โอเค หลังจากที่ EP ที่แล้วเราก็ได้แนะนำเกี่ยวกับพวกระบบเกมต่างๆนานาของเกมทั้งหมดนะ ก็รวมๆแล้วก็จะเหมือนกับ poke Saga เด๊ะๆเลยนะ ถ้าใครเล่นไม่เป็นหรือไม่รู้จะเล่นยังไงก็ ดูช่องผมหรือว่าเทียบเอาจาก poke Saga เอาก็ได้นะ โดยรวมแล้วปุ่มมันก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะ ตอนนี้ที่ผมเก็บมานี่เพชรมันยังไม่พอนะโอ้ยต่างประเทศนี่เขาเล่นกันโหดจริงๆนะ เก็บกันไว้ไวผมนี่ยังไม่ได้ไม่ถึงไหนแล้ว1วันได้แค่ 1,700 เองนะเพชร แล้วก็ยังดูเวลาอะไรไม่ค่อยเป็นนะ เดี๋ยวต้องค่อยๆเทียบไปเรื่อยๆนะ วันนี้เราจะมาทำอะไร เราจะมาแปลงร่างดิจิมอนกับมาจับดิจิมอนกันนะ หลายๆคนถามผมว่าดิจิมอนเนี่ยมันจับได้หรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไง ผมก็เลยจะมาจับดิจิมอนโชว์เลยนะฮะ EP นี้ มาเราอย่าไปรออะไรกันทั้งสิ้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นนี่เมื่อวานผมไม่ได้แนะนำไอ้หน้านี้เพราะว่าเวลผมยังไม่ถึงนะนี่ พวกหน้าต่างๆนานานี่ก็จะเหมือนกับใน poke Saga เด๊ะๆเลยนะ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ตีคิตตันแล้วได้ตังค์อันนี้ก็เป็นตีบอสแล้วได้ตังค์นะ แล้วก็มีผจญภัยมีนู่นมีนี่ แต่ว่า EP นี้เราจะมาจับ เราจะมาจับดิจิมอนกันนี่ หน้านี้ก็เป็นดิจิมอนระดับสูงนะนี่ก็เป็นสภาพอากาศก็ต้อง VP 3 ถึงจะดูได้ผมแค่ VP 0 นะ นี่ก็เป็นดิจิมอนระดับธรรมดานั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะขอเป็นยังไงดี ไม่ต้องรีอ่ะ เราเข้าไปจับกันเลยดีกว่ามา เริ่มกันเลยนะ เราจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานั่นเอง เรามาจับดิจิมอนกันดีกว่า <laughs> อ้าว ไอตัวด้วงนี่ขอก่อนเลยละกัน มันเดินลงยังไงเนี่ย อ้าว มาถึงก็จับเลยดีครับเฮ้ย มันวิ่งหนี มันวิ่งหนี มานี่นิสัยอะไรยังไง ดูไม่รู้อะผมดูไม่เป็นนะ จับไว้ก่อนละกันนะ <laughs> อันนี้มันต้องโยนอะไรมั่งเนี่ย เดี๋ยวลองก่อนละกันนะ ไม่รู้ใช้อะไรโยนมั่งอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นระเบิดนะ ถ้าผมเดาไม่ผิด น่าจะใช่แหละป๊าบนี่ฮะ นี่คือระเบิดนั่นเอง ปึ๊บโยนครับ โยน แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอุ้ยแต่หลอดมันจะเต็มแล้วอ่ะ งั้นเราไว้แค่นี้ก่อนละกันอ่ะจับเลยผมก็ลืมนะฮะ poke saga ก็ไม่ได้เล่นนานนะแล้วก็มาเล่นดิจิม่อนนี่ก็โอ้งงๆนิดๆนะอ้าวแจ่มเลยฮะอันนี้น่าจะเป็นร่างของ เขาเรียกว่าอะไรเป็น2สายให้เลือกนั่นเองนะเราก็เลือกมาทางสายนี้เดี๋ยวผมก็ต้องทำความเข้าใจทั้งรายละเอียด skill แล้วก็ ธาตุของมันต่างๆนานานะเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยผมก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยนะโอเคได้แล้วครับตัวแรก ตัวต่อไปเราจับอะไรกันดี จับไอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันมา มันต่างกันยังไงผมอยากรู้มากเลยนะเนี่ย อ๋อนี่น่าเป็นระดับที่ดีกว่านะนี่ก็เป็นโยนอย่างเดียว รู้สึกว่าเดี๋ยวอ๋อนี่ ที่ลดเปอร์เซ็นต์การวิ่งนะ เมื่อกี้ผมก็นั่งหาอยู่นะผมก็ลืมไปนะมันมี โอเคจับเลย 40% ก็ได้จับได้แล้วนะเดี๋ยวเรามาลองจับกันเลยทำแต่ <laughs> ได้แล้วนะโอ้ได้เพิ่มอีก1ตัว ตัวสุดท้ายเอาอะไรดีฮะ มันจับได้ทั้งหมด3รอบ อีกตัวหนึ่งเราเป็นอะไรดี อากูม่อนไหม หรือว่าตัวอะไรดี ตัวอะไรก็จับไปก่อนแล้วกันนะฮะเราไปเพิ่มความสัมพันธ์ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจับใหม่เรามีบัตรตั้ง5ใบนะฮะอย่าไปรีบร้อนมัน 52% นี้ก็น่าจะจับได้แล้วฮะเจ้าเต่าทองของเรา เรียบร้อยฮะ อันนี้มันน่าจะปั้นได้2สายนะเดี๋ยวผมต้องไปดูว่ามันปั้นยังไงนะเดี๋ยวต้องไปรอดูก่อน โอเค รอบแรกผ่านไปนะสำหรับใครที่ถามว่ามันจับดิจิม่อนยังไงนี่ผมก็ทำให้ดูแล้วนะฮะก็ไปหาจับกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขอรีทีนึงก่อนละกัน รู้สึกว่าดิจิม่อนจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะอ้าว ไม่มีตัวเฟี้ยวๆเลยงั้นจับแบบ auto ไปเลยละกัน โอเค ต่อไป รีดีไหมเนี่ย เอารีหน่อยละกันนะ โอ้โหก็ยังเป็นตัวซ้ำๆนะหรือว่าตัวเขาให้มาแค่นี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะใช่นะสำหรับผมที่ผมคิดว่าเนี่ย จับหน่อยละกันแต่ว่าสภาพอากาศมันร้อนตลอดไงมันแดดออกจ้าตลอดเดี๋ยวผมจะขอรีอีกทีนึงแล้วกันครั้งสุดท้ายนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปอัพดิจิมอนกันดีกว่า เข้าไปจับเองดีไหมหรือว่าอะ auto ไปเลยก็ได้โอเค เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะนี่ แล้วเดี๋ยวเรามาอัพมีคนเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเพิ่มเพื่อนนะเราก็รับเพื่อนก่อน นี่คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นคลังนะเป็นเหมือนกระเป๋าใน poke saga นั่นแหละฮะอันนี้แค่สลับกันส่วนนี้ก็เป็นหน้าตาของ ตัวดิจิมอนที่เรามีทั้งหมดนั่นเองนะนี่ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะอัพไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้ผมอัพได้นะอากูม่อนผมอัพได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะมาลองอัพดู ส่วนเมื่อกี้ที่เราได้ตัวไหนมามั่งเนี่ยแล้วก็มีตัวนี้ ผมขอดูนิสัยก่อนนะผมอ่านไม่ออกนะแต่ดูคร่าวๆแล้ว ขอดู skill แป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ทั้ง Special Attack กับ Attack ธรรมดานะไอตัวนี้ ใช้ทั้งสองเลยนะสำหรับ skill ของมันนั่นเองนะก็เดี๋ยวดูว่าเราจะมาปั้นดีหรือเปล่านะเพราะว่า ทางฝั่งของ Attack มันน้อยมากเลยนะเนี่ยกราฟของ Attack อันนี้ผมไม่รู้ว่าสีแดงกับสีเขียวนี่คือสีแดงลบแล้วสีเขียวบวกหรือว่าอะไรนะเพราะว่าเขาเขียนบวกทั้งสองอันเลยนะเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะเราศึกษาไปพร้อมๆกันนะเดี๋ยวเราจะได้ บอกคนอื่นต่อในความรู้ต่างๆนานาที่เรามีนะ จริงๆนี่ผมก็จะอัพได้แล้วแหละเนี่ยไอตัวเนี่ยแต่ว่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาอัพให้ดูทีหลังนะ เดี๋ยวผมตีไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เหมือนคิตตันให้ดูทีนึงแล้วกันนะเนี่ย ของ poke saga จะเป็นคิตตันใช่ไหมฮะแต่ว่าของดิจิมอนเนี่ยมันจะเป็นให้ตีบอสมังกรเนี่ย เดี๋ยวตีให้ดูนะผมก็จะกอให้มันไวขึ้นแล้วกัน เนี่ยฮะมันก็จะประมาณนี้นะเนี่ยอันนี้ก็คือเงินที่เราได้นะหน่วย10 ร้อยพันหมื่น60,000นั่นเองนะที่เราได้จากการตี เอาเงินนะผมก็ไม่รู้จะพูดว่าตีคิตตันหรือตีมังกรดีนะก็เอาตามที่เห็นนั่นแหละฮะ <laughs> โอเคถึงเวลาที่เราจะมาแปลงร่างให้ดิจิมอนของเราแล้วนะมานี่ อยู่ไหนเนี่ย นี่นะ เดี๋ยวเรามาแปลงร่างให้มันกันดีกว่า3 2 1แปลงร่าง เป็นไงฮะเดี๋ยวดูว่าตัวมันจะเฟี้ยวขนาดไหนนะปอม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 แทงโอ้โหมีปีกมือเหล็กนะ โอ้โหอย่างหล่อเลยฮะนี่เป็นไง พลังเพิ่มมาแค่200กว่าเองนะ <laughs> โอ้ยปั้นนี่เหนื่อยจริงๆอะเซิร์ฟนอกเนี่ยนะ เขาไม่ได้ปล่อยผ่านง่ายๆนะโอ้ยปั้นแบบเหงื่อตกกันเลยทีเดียวแหละ โอ้ถือว่าสุดยอดนะนี่เป็นไงอย่างเท่เลยนะเท่จริงปาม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 มีเขียนว่า ultimate ด้วยนะเดี๋ยวเราดูว่าร่างต่อไปเป็นอะไรนะนี่ร่างต่อไปก็เป็นอย่างนี้นะ เขาเรียกว่า mega นะเดี๋ยวเราจะมาปั้นกันนะว่าต่อไปจะเป็นยังไงจะเฟี้ยวหรือเปล่านะนี่ ใช้อะไรเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเหมือนหิน mega นะใช้5อัน แล้วก็อันนี้บัตรสีทอง ขาดอีก5อันนะแล้วก็หัวใจอีก4ดวงหัวใจอีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีก4ขั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบต่อไป EP ต่อไปอันนี้แล้วก็อันนี้นะน่าจะเป็นการแบบ แพ้ทางกันของแต่ละธาตุของแต่ละอะไรนะอันนี้ยังพอดูเข้าใจได้นิดหน่อยนะแต่อาจจะดูไม่เข้าใจบ้างนิดเล็กๆน้อยๆอาจจะเข้าใจนิดๆหน่อยๆนั่นแหละฮะแต่ว่า ไอ้ข้างบนเนี่ยที่เป็นรูปเนี่ยนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ นอกจากธาตุแล้วมันยังมีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะเดี๋ยวผมถ้าผมรู้แล้วเดี๋ยวผมจะมารีบมาบอกทันทีเลยนะ <laughs> แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะฮะก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวรับรางวัลก่อนโอ้โหรางวัลเพียบนะไม่รู้คืออะไรบ้างเนี่ย เพชรเพียบเลยนะให้รับโอ้โห ไหนดูซิ 1,800แล้วนะเดี๋ยวผมจะรีบมาสุ่มให้ดูเร็วๆนี้เลยนะรออีกนิดเดียวนะอีกอึดใจเดียวสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่น poke saga ต่อก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะแต่ว่าดิจิมอนนี่ผมก็จะ cast ไปเรื่อยๆจนกว่าเซิร์ฟไทยจะเปิดละกันนะ เดี๋ยวขอเคมเอาของรางวัลก่อนนะนี่ ดูไปพร้อมๆกับผมได้เลยนะเอ้ยนี่มันกล่องอะไรเนี่ยลองกดเปิดเลยละกัน หน่วย10 ร้อยพันหมื่นโอ้โหได้ 20,000นะเมื่อกี้ผมเปิดกล่องเงินนะได้มา 20,000โอเค ก็ EP นี้ก็จะมีประมาณนี้แหละนะฮะเมื่อกี้ยังรีวิวไม่หมดเลยที่เรื่องจับโอเคจับดิจิมอนใช่ไหมฮะนี่ สภาพอากาศแต่ละตัวนี่ก็จะไม่เหมือนกันนะนี่ ถ้าฝั่งระดับธรรมดาเหรอเดี๋ยวผมดูอ่ะนี่ฝั่งระดับธรรมดาก็จะมีอันนี้นะ มีตัวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้ดูดิจิมอนนานนะก็ขออภัยด้วยถ้าบางตัวผมไม่รู้จักหรือพูดชื่อมั่วนะนี่ก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆหรือมีตัวดีๆมาผมจะรีบมาบอกทันทีเลยนะนี่ โอ้โหตัวเฟียวๆเยอะอยู่นะฮะดิจิมอนเนี่ย อันนี้คือฝั่งธรรมดานะฝั่งธรรมดาฝั่งปกติเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนฝั่งจับระดับสูงนะนี่ก็จะมีประมาณนี้ฮะ โอ้โหตัวเท่ๆเพียบเลยใช่ไหมฮะคงจำได้นะที่ผมไปเล่นเซิร์ฟจีนที่ผมจับตัวโหดๆได้มานะแต่นี่เซิร์ฟต่างประเทศเขาเปิดแล้วก็น่าจะเล่นยากกว่านิดหน่อยนะก็ไม่เป็นไร เล่นยากกว่านิดหน่อยไม่ใช่ปัญหาเน่เน่เน่ดูตัวโอ้ยตัวลิงนี่เฟี้ยวมากเลยนะตัวลิงกับตัวโจ๊กเกอร์เนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอผมมีตัวเทพก่อนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้ดูกันนะโอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะอ้าวเลื่อนเวลพอดีเลเวล24นะเวลนี่เลื่อนยากเหลือเกินนะกว่าจะเลื่อนได้แต่ละเวล ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยได้เลยนะสำหรับคำติชมนะ แล้วก็อยากให้ผม cast อะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ